สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หวยออกวันอังคาร ตรุษจีนให้ซื้อเลขนี้มาแน่ๆ เจ๊ฟองเบียร์ เผยเลขวันตรุษจีน เรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับเจ๊ฟองเบียร์ ผู้ให้แนวทางเลขคนดังที่ล่าสุด หลังจากการออกผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า จบสิ้นไป ก็ทำให้เหล่านักเสี่ยงโชคที่ติดตามเจ๊ฟองเบียร์ต้องเฮกันดังๆ เพราะการออกรางวัลนั้น เข้าเลขแนวทางที่เจ๊ฟองเบียร์ให้เต็มๆ ได้แก่เลขท้ายสองตัว เก้าสอง โดยแนวทางที่เจ๊ฟองเบียร์ให้นั้นจะเน้นไปที่เลขเก้า ขณะที่เลขสองและเลขสาม ได้แก่ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ซึ่งก็เข้าเลขเก้าสอง แบบเต็มๆ ซึ่งภายหลังการออกรางวัล เจ๊ฟองเบียร์ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กกรี๊ดลั่นดีใจกันแบบสุดๆ มารอดูกันว่างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เจ๊ฟองเบียร์จะพาปังได้อีกหรือไม่ และล่าสุด เลขออกวันอังคาร เลขที่ออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า เจ๊ฟองเบียร์ แปดแปดแปด ไลฟ์สด บอกเลขแห่งความร่ำรวย รัฐบาลไทย หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เน้นๆ โดยไลฟ์สด เจ๊ฟองเบียร์ นั้นคิดว่าเลขออกวันอังคาร เลขที่จะออกต้องสวยแน่ๆ ซึ่งครั้งที่แล้ว เลขเก้าก็ดันเข้า คิดว่ามันคือก้าวแรกของปี ตรุษจีนตรงกับวันเลขออก และตรงกับวันเกิดของตัวเองอีกด้วย เจ๊ฟองเบียร์ ก็เลยให้เลขมาแบบเน้นๆหนึ่งตัว วาดเลขในอากาศให้เห็น เลขแห่งความร่ำรวย ซึ่งก็คือเลขแปดนั่นเอง แนวทางเลขรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า เน้นไปที่เลขสาม คือ สามศูนย์ สามสอง สามเก้า เจ็ดสามเก้า ขอบคุณข้อมูลจากเลขเด็ด เลขมาแรง เลขดังฉลากห้าภาค อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน และซื้ออย่างมีสตินะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ